วินาที ผู้ประกาศข่าวดัง ต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชู ร่ำไห้อำลาเพื่อนๆผู้ประกาศช่องเจ็ดหลังลาออก อยู่มานานกว่า สิบสาม ปี เรียกได้ว่าทำเอาช็อกอีกแล้วเมื่อทางด้าน ผู้ประกาศข่าวดังต้นกล้าชัยอนันต์ลาออกช่องเจ็ด หลังทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวมานาน สิบสาม ปีโดยทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์ โดยได้ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวกับทางช่องเจ็ดวันสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสิบหก ปิดตำนานกล้าลองกล้าลุย ในเวลาต่อมาทางด้านเพื่อนผู้ประกาศร่วมช่องอย่าง ปุ้มเปรมสุดาได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลาต้นกล้า ชัยอนันต์ด้วยว่าจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้มันมีเรื่องราวมากมายแน่นอนเราจับมือกันร้องไห้ หัวเราะผ่านกันมาทุกอย่างเพื่อนในที่ทำงานและเป็นมิตรภาพที่จะอยู่ตลอดไป ทุกงานที่เราได้ทำด้วยกันเราอุ่นใจว่ามีเพื่อนคอย support กันและกัน เพื่อนคนไหนได้รับโอกาสที่ดี เราก็พร้อมใจร่วมยินดีกับโอกาสนั้น และแม้บางครั้งโอกาสที่พลาดไปก็มีอ้อมกอด คำปลอบใจและกำลังใจที่ส่งให้กัน นี่แหละเราทำงานกันแบบนี้ เจอกันตั้งแต่บางคนเพิ่งจบใหม่บางคนก็ย้ายมาจากสายอาชีพอื่นเจอกันตั้งแต่บางคนโสด ผ่านช่วงที่เรายินดีกับความรักของเพื่อน ใครรักใครใครเลิกใครก็ผ่านกันมาหมด จนตอนนี้ลูกหลานรุ่นเราเป็นสิบคน นี่แหละความสัมพันธ์แบบเพื่อนของเรา มาจนถึงวันนี้วันนี้แต่ละคนก้าวเดินในเส้นทางใหม่ พวกเราก็พร้อมยินดีสนับสนุนเพื่อนเสมอ ขอให้กล้าและน้องเกดประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราตลอด สิบสี่ ปีนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ได้มากกว่าการได้ทำงานที่รักแล้ว ก็คือมิตรภาพที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ น้องปูนช่อฟ้า ได้เคยกล่าวไว้เมื่อครั้งน้องขอออกไปเป็นฟรีแลนซ์ โดยทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของปุ้มเปรมสุดาเอาไว้ด้วยว่า น้ำตาไหลอีกแล้วรักที่สุดนะอะท่ามกลางความใจหายของแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เสียดายกันเพียบ